ได้บ่นกนี่ มันกิ่งกันนะครับ จังได้ก็ตายครับ เสียฟิกเกอร์ไปแล้วนะ ช่วยแหน่หนุ่ย จุก อ้าว แตก ถือข้อเรียบร้อยโม่ เด็ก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  ลำสวย ฟรีอยู่นี่ เออในการว่าลิงกับยีน่าเขาท่า สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นวิปยืนเลนนะครับ รูนกับพลังแฝงครับ ไอเทมเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะ ชิ้นแรกเป็นเกิบเนี่ยตีเร็วนะครับ เคลียร์เลนก่อนเหมือนเดิมนะครับ โอ้เสียฟิกนะ น้องมีฟิกเกอร์อย่าเหลี่ยมนะหมอ
An ally has been defeated.
รอวิวซีก่อนนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่อยากได้บ่นก
Triple kill.
ไม่อยากได้บ่นกนี่
An ally has
มันกิ่งกันนะครับ จังได้ก็ตายครับ เสียฟิกเกอร์ไปแล้วนะ
You have defeated an enemy.
อยากได้นกเป็นเหตุครับ
Down. An enemy has been defeated.
แตกอยู่บ่นี่ 3,000 นี่มีคนมากันนะ กลับเลยนะครับ เมดแต่คือว่าเมดนะ เอาป้อมได้บ่ค้ำเนี่ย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 ยิงป้อมอยู่ แตกแตก
Your team has destroyed a tower.
มาเนี่ยมาเนี่ย
An enemy has been defeated.
ดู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 ให้กูแจ้งให้บ่เอาเล่นเล่น
An ally has been defeated.
โอ้หมีตีตาย เอ้าค้าง
You have defeated an enemy.
เฉย ทันท่านอยู่บนเนาะ ช่วยเนี่ยนุ้ย จุก อ้าวแตก แจ้งป้อมไป <laughs> ไอโออยู่ไสวะไม่เห็นมันสลับเลย เห็นแหละเห็นแหละเห็นแหละเห็นไอโอแล้วแบบนี้ ใครถือพ่อวะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยิ่งแท่งอยู่นี่
Enemy double kill.
โอ้โห ได้ไผวะ
An ally has been defeated.
ได้ไอโอหรือเปล่า
You have defeated.
มาแก้มือพอเล่นไหม ใจยักษ์นะ มาที่ยีน่ะ สวย นี่แล้วสุดในรุ่น
An enemy has
แก้วแก้วเนี่ยนี่
ultimate.
จอนบ่ได้ว่าติดคือวะ
Your team has destroyed a tower.
อีชาคือแรงเถอะวะ เก็บมังกรในหมู่ก่อนครับจังหวะนี้ ดึกมันนุ้ยไว้โอนะ จอกฟ้าแล้วกันตา ถือข้อเรียบร้อยโม่ เดึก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  ลำสวย ปี้อยู่นี่ เออ ในการว่าลิงกับยีน่าเขาทาว่าวิบนี่
An enemy has been
ให้เป็นลงอยู่หลังวะ
An ally
สวย
defeated.
ห้องบ่ห้องบ่ไม่จะเล่นอีกได้นะ ได้นะ กูเติมได้นะ ปลาเฮาเอ็นเลยเอ็นเลย
Has destroyed a tower.
พู้นแหล้ว โซนแบบดี
Destroyed a tower.
กานิดเข้าครัว หายแล้ว
An enemy has been defeated.
รอดบ่รอดบ่ สวยถอยนะถอยนะกูเบิดแล้ว
Legendary!
เอาของเอาของ
Double kill.
ได้ยินเราบ่ยีน่า เปิดคลองเลยเพื่อน โหลโหล บ่ได้ยินวะหรือได้ยินวะ เลี้ยงมันเกิดหรือเปล่า เอ้ยบวกได้นะกูไปนะ มารับเนี่ยมารับเนี่ย อุ้ยเกือบแตก ถ้านิดบ่มีอันตีวะ กูถอยนะกูฟาร์มก่อนเจ็บว่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวดันบนเอ้ยเดี๋ยวดันล่างขึ้นไป เล่นกับยีน่าวะลุงวะเล่นกับยีน่า มันล่ำคักอีหลียีน่า 2-1ว่าไง <laughs> เอาแนวเนี่ย
An enemy has been defeated.
ช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยววะ
Your team has destroyed
ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นไม่รีบไม่รีบ บ่รีบบ่รีบบ่รีบ บุ้ม
Legendary! Victory!
ประมาณนี้นะครับวิบยืนเล่นครับ กดเล่นได้งูเลยเล่นง่าย เมีดกับแบกโพดดอกเมีด เฮ็ดดาเมจไปแล้ว3%ครับ MVP เฉย 11 คิวครับตานี้ เบาๆ ออกของกับแบบนี้เลยครับ แรงมากเลย ทีมไฟไป 15 นะ โอ้ ฟินิชทีมไฟไป 16 ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิทยอยเฮ็ดตัวที่ขอมานะครับ ไปแล้วครับ